ใหม่สุคนธวาสงสารลูกจับใจหลังเห็นภาพในกล้องวงจรปิดค่ะ ใหม่สุคนธวานักแสดงหญิงมากความสามารถหลังห่างหายจากวงการไปนาน เพราะเจ้าตัวนั้นทุ่มเวลาทั้งหมดดูแลลูก ถึงเวลาต้องกลับไปเดินหน้ากับการทำงานแบบจริงจังอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ แต่ล่าสุดต้องมีเหตุให้คุณแม่อย่างใหม่ต้องแอบน้ำตาร่วง เพราะเปิดกล้องวงจรปิดดูภายในบ้านแต่ดันเห็นภาพที่ลูกชายรอที่หน้าประตู ตั้งหน้าตั้งตารอคุณแม่กลับบ้านด้วยความคิดถึง เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ทำให้จุกในอกจริงๆเลยล่ะค่ะ ใหม่สุคนธวาได้โพสต์บนอินสตาแกรมว่า แม่ไม่อยากออกไปไหนก็งี้แหละ ลูกร้องไห้หาแม่งอแง ควานป้ามานั่งคอย หน้าบ้าน แม่สงสารน้ำตาแม่จะไหล ในหัวลูกก็คงจะมีแต่แม่แหละ พอแม่กลับถึงบ้านเท่านั้นแหละดีใจยังกับไม่ได้เจอมาตั้งเป็นปีๆ แฟนๆก็ต่างให้กำลังใจทั้งคู่ค่ะ